เดี๋ยวพวกเรา ให้รู้จักหน้าที่ของพวกเรา อันดับแรก พวกเรา <coughs> มีกุศลเจตนา เพื่อฝึก กายวาจาใจของพวกเราให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการได้ยินได้ฟัง อันดับแรก จึงมีความจำเป็น เราจะได้รู้จักหน้าที่ของพวกเรา ทั้งพระสงฆ์องค์เณรแม่ขาวแม่ชีหรืออุบาสกอุบาสิกานั่นแหละ ทำไม <coughs> พวกเราจึงมีหน้าที่สนใจมาศึกษาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอก สอนทั้งเทวดาสอนทั้งมนุษย์ทั่วโลก โดยเฉพาะก็รวมพวกเราเข้าด้วยนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าสอนว่าภาษาเราเป็นภาษาพวกเรา ว่าบุญมีจริงนะบาปมีจริงนะ ชาตินี้มีจริงชาติหน้าก็มีจริง ไม่ใช่ เหมือนบางคนบางหมู่บางคณะ นึกเดาเอาหรือคาดคะเน ถ้านึกลักษณะนั้น เหตุผล มันไม่ตรงกับความจริงความเชื่อ แต่เรื่องบุญเป็นยังไงเรื่องบาปเป็นยังไง เรื่องนรกเป็นยังไงเรื่องสวรรค์เป็นยังไงเย่งมรรคผลนิพพาน ยิ่งไม่มีความสนใจอะไรเลย สำหรับผู้ยังไม่มีความเชื่อ ฉะนั้นพวกเราทุกองค์ทุกคน เชื่อเถอะตรงเนี้ย เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเถอะ เพราะพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องมรรคผลนิพพาน พระพุทธเจ้า รู้ด้วย พยานอย่างรู้ โดยเฉพาะเรื่องมรรคผลนิพพานพระพุทธเจ้าก็ถึงตรงนั้น เห็นตรงนั้นว่าที่สมบูรณ์ที่สุดเรื่องความสุขที่มนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายปรารถนาแสวงหาความสุข ไม่มีความสุขประเภทไหนที่ใดที่ไหน ที่จะเหนือความสุข ในมรรคผลนิพพาน สมบูรณ์บริบูรณ์เลย ความสุขตรงนั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศนาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้เห็นคุณค่า การเกิดขึ้นมาบุญพามาเกิดเป็นยังไงบาปพามาเกิดเป็นยังไงตัวบุญตัวบาปเป็นยังไง อย่าไปดูที่อื่นอย่าไปศึกษาที่อื่นอย่าไปรู้ที่อื่นเนี่ย โลกมนุษย์สมบูรณ์ที่สุด การเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์จะชาติใดภาษาใดชาติชั้นวรรณะใดอันนี้แหละ บุญคือความดีความดีคือบุญพามาเกิด ต่างกันมากน้อย อันนั้นมันต่างกัน ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทุกประเภทเป็นตัวเป็นตน อันนั้นน่ะ บาปพามาเกิด เขานึกถึงบุญไม่ได้ ยิ่งในสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายมองไม่เห็น อันนั้นสิ่งที่มองไม่เห็น อย่าไปดูที่อื่นอย่าไปศึกษาที่อื่น ให้มาศึกษาความจริงคือใจของตัวเอง จิตใจของตัวเองจิตใจของพวกเรานั่นแหละ มองเห็นเป็นตัวเป็นตนไหม พวกเรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ มองเห็นใจตัวเองไหม ฉะนั้นในสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นที่พระพุทธเจ้าสอนว่าเปรต สัตว์นรก เป็นผลของความชั่วเป็นผลของบาป ก็เพราะใจดวงนี้ มันไม่มีบุญ มันไม่มีความดี ฉะนั้นเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ก็เพราะใจที่มองไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย มาเกิด บุญพามาเกิดทีเนี่ย จึงได้เป็นมนุษย์เป็นรูปเป็นร่าง ฉะนั้น มนุษย์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย พระพุทธเจ้าสอน ให้มนุษย์ที่มีโอกาส เหมือนอย่างพวกเราเราทั้งท่าน ให้พวกเราได้ฟังตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์สอนว่า เป็นผู้มีโชคเป็นผู้มีลาภ ที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้นะ ยิ่งเกิดขึ้นมาแล้วได้มาเจอคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นผู้มีโชคเป็นผู้มีลาภ ทีนี้พวกเราทุกองค์ทุกคน ถ้าว่าตรงนี้พิจารณาตรงนี้ ให้พวกเราภูมิใจเถอะว่าพวกเรา เป็นผู้มีโชคมีลาภ ถามใจของตัวเองทีเนี่ย ถามว่าขึ้นชื่อว่าความทุกข์ จะมากจะน้อย ใจใครต้องการความทุกข์เอาใจทุกดวงจิตดวงใจนั่นแหละทั้งใจผู้หญิงทั้งใจผู้ชาย ต้องการความสุขต้องการความสบายจนถึงที่สุด ต้องการความพ้นจากทุกข์ ฉะนั้นตรงนี้ <coughs> พวกเราได้มีโอกาส แนวทางที่จะพ้นจากทุกข์พ้นจากความเป็นบาปนั่นน่ะ จะมากจะน้อย ให้มีการศึกษา ได้มีการศึกษา จะตามตำรับตำราหรือได้ยินได้ฟังเหมือนที่พวกเรา กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ อันนี้คือการศึกษา ศึกษาให้รู้จักแนวทางปฏิบัติ ให้อยู่ในขอบเขตของหน้าที่ของพวกเรา มีทานมีศีลมีภาวนา มีสติมีสมาธิ มีปัญญา ก็ฟังแต่ว่าสติปัญญาสติปัญญา ใจของใครไม่ต้องการอยากจะมีสติไม่อยากจะมีปัญญาใครต้องการไม่ต้องการใจของใครไม่ต้องการ ไม่มีหรอก ที่ไม่ต้องการ มีสติมีปัญญา ฉะนั้นการตั้งใจเพื่อดูใจการตั้งใจเพื่อความ ให้รู้ใจความสำนึกความรู้สึกของใจตัวเองนั่นเราจะได้ภูมิใจ ในการมาได้ยินได้ฟังในการ มีโอกาสมาศึกษามาฝึกมาปฏิบัติ ตรงนี้ให้พวกเราทุก องค์ทุกคน ที่ใจไม่ต้องการความทุกข์ ความทุกข์มาจากไหน มันเกิดจากอะไร ต้องดูเหตุ ฟังตรงนี้ทำความเข้าใจให้เข้าใจความหมายนะ ไม่อย่างนั้นแล้วทำตามหน้าที่ของตัวเองไม่ถูก แทนที่มันจะเป็นความดีเกิดเป็นบุญจากการกระทำแต่ละวันแต่ละเวลา มันกลับเป็นบาป ทำให้เป็นบาปทำไปทำไม ฮะ กติกากำหนดธรรมเนียมประเพณี ข้อวัดปฏิบัติ หมู่คณะ กิจวัตรแต่ละเวลาแต่ละเวลาแต่ละเวลา อันนี้ เป็นสิ่งที่พวกเรา ทำความเข้าใจกิจวัตรข้อปฏิบัติ ที่เป็นปฏิปทาการปฏิบัติ โดยเฉพาะ แนวทางพระกรรมฐานปฏิบัติสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ผลการปฏิบัติของครูบาอาจารย์กรรมฐานสายนี้ ผมไม่สงสัยนะ ว่าท่านปฏิบัติผิดยังไงปฏิบัติถูกยังไง ไม่สงสัยนะ ถูกสมบูรณ์บริบูรณ์เลย ถ้าว่า ในครั้งพุทธกาลครูบาอาจารย์รุ่นที่ พวกเรากราบพวกเราไหว้ ท่านเป็นพระอรหันต์ ก็สมบูรณ์แบบแล้วไม่ใช่เลย ท่านเป็นพระอรหันต์นะ จะรู้ได้ยังไงทีเนี่ย ฟังแล้วให้ มาดูที่ใจของเรา ใจของท่านเป็นพระอรหันต์คือใจของท่านไม่มีกิเลส ปฏิบัติ ชำระกิเลสโลภโกรธหลง ออกจากใจของท่าน นอกจากกิเลสแล้วก็ตัณหา ตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาคือ ความยินดีในอารมณ์เพศ ผู้ชายยินดีในผู้หญิงผู้หญิงยินดีในผู้ชาย นั่นแหละกามตัณหา ทั้งภาคปฏิบัติว่าไม่ใช่ว่ากามตัณหาเฉยๆแต่ว่าบ้า บ้าตัณหา ทำไมถึงว่า ออกบ้าก็เพราะ เตือนให้ ใจของพวกเราสติของพวกเรา รู้ตัว เลวที่สุดร้ายที่สุดคือบ้า แล้วจะไปยินดีอารมณ์ประเภทนี้ทำไม อารมณ์บ้า สิ่งเหล่านี้มันมีที่ไหนที่เนี่ย กามตัณหาอารมณ์เพศ มันก็อยู่ที่ใจใจของใคร อย่าไปดูใจผู้อื่น โลภะความโลภกิเลส มันก็อยู่ที่ใจ ใจใคร โมหะความหลง โทสะความโกรธ สิ่งเหล่านี้ ให้พวกเราฟังแล้ว ดูที่ใจ มันมีอารมณ์ กิเลสโลภโกรธหลงแต่ละครั้งแต่ละเวลาแต่ละการแต่ละเวลาเนี่ย อารมณ์ของกิเลสตัณหาประเภทนี้มันแสดงขึ้นมากน้อยขนาดไหน อันนี้ให้ระวัง เพราะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่ว่าฟังเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าบวช ห่มผ้ากาสาวพัด โกนหัวโกนคิ้วเราว่าเราบวชแล้ว บวชเนี่ยมันเพียงแค่กิริยาทางนอกร่างกาย แต่กิเลสตัณหามันไม่ได้อยู่ในร่างกาย เป็นเครื่องหมายให้รู้ตัวว่า เราบวช เพื่อชำระกิเลสโลภโกรธหลงตัณหา กิเลสโลภโกรธหลงตัณหาอย่างที่ว่า มันอยู่ที่ใจ ฉะนั้นเมื่อบวชแล้วพระพุทธเจ้าจึงสอนที่อยู่ของพวกเธอนู่น ตามถ้ำเงื่อมผาป่าเขาลุกกบนร่มไม้ ฉะนั้นพวกเราจึง ได้มาอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขาอยู่ที่ไหนที่ไหนตามถ้ำตามป่าตามเขาแบบธรรมชาติมันมีความเงียบสงบ แต่บ้ากิเลสตัณหาน่ะมันไม่ชอบความเงียบความสงบนะ ถ้ามันเจอในลักษณะนี้มันจะเกิดความเงียบเหงา เศร้าใจละวะเว ไหนผู้หญิงสวยๆอยู่ไหนผู้ชายสวยๆอยู่ที่ไหน มันคิดในใจบ้ากิเลสตัณหามันนะ เคยฟังเคยพิจารณาไปเรื่องนี้ ฟังแล้วดูที่ใจของพวกเรามากน้อยขนาดไหน ถ้าไม่ดูถ้าไม่ศึกษาไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษในสิ่งที่เกิดทุกข์ กิเลสโลภโกรธหลงตัณหาเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่อื่น และตอนนั้นพวกเราหน้าที่ของพวกเรานั่นนะ มาอยู่สถานที่มีความเงียบให้เป็นความเงียบสงบ ยินดีพอใจ ฉันทะให้มีความยินดีให้มีความพอใจ กับสถานที่ เงียบสงบลักษณะนี้ เวลา ทำกิจวัตรก็ดูหมู่ดูเพื่อนดูครูบาอาจารย์ เวลาบิณฑบาตท่านบิณฑบาตเวลาไหน เวลาฉัน ท่านฉันเวลาไหน โดยเฉพาะภาคปฏิบัติ ท่านฉันมือเดียว ถ้าฝึกทางด้านจิตใจหนักๆเข้า บางครั้งท่านก็อด มือเดียวก็ไม่เอา บางช่วงฉันอิ่ม ฉันก็ไม่อิ่ม ถ้าฉันมากฉัน อย่างที่ มนุษย์ในโลก ยินดีพอใจนั่นน่ะ สิ่งที่เราใช้เราฉันเข้าไปมันไปเสริม ไปบำรุงบ้ากิเลสตัณหานั่นน่ะ ฉะนั้นพอชีวิตอยู่ได้ อันนี้วิธี กำจัดอารมณ์ของกิเลสกำจัดอารมณ์ของตัณหาเมื่อมีสติรู้ตัวว่าอารมณ์กิเลสตัณหาไม่ได้อยู่ที่อื่น เมื่อ นึกขึ้นมามันรู้ว่านี่อารมณ์กิเลสนี่อารมณ์ตัณหา หยุดทันที อย่าไปคิดตามมัน เมื่อไม่คิดตามมันที่เนี่ย อารมณ์นั่นน่ะให้เปลี่ยนมาเป็นอารมณ์ของศีลของธรรมที่เนี่ยอย่าให้เป็นอารมณ์ของกิเลส อย่าให้เป็นอารมณ์ของตัณหาอารมณ์ของศีลเป็นยังไง ศีล เราไม่ได้ทำทุกข์ทำโทษตามสิกขาบทตามหน้าที่ อันที่สองศีลคือความเรียบร้อย หมายถึงอารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อย มันเป็นลักษณะนี้อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยสดชื่นรื่นเริงยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจดีงามความเรียบร้อยมีที่ใดมันจะเกิดธรรมคือความงาม ศีลธรรมศีลธรรมนะ ฟังเรื่องนี้มันอยู่ที่ใจแล้วก็ฝึก อย่าให้ใจมัน หลงไปตามอารมณ์บาป ให้อยู่ในอารมณ์ของศีลของธรรม ทำสมาธิธรรม ให้อารมณ์ดีมีความสงบ รู้จักเดินจงกรม เวลาว่างๆรู้จักนั่งสมาธิ ภาวนา อันนี้หน้าที่ของตัวเองที่การศึกษาเมื่อรู้แล้วก็ ปฏิบัติ ตามกาลตามเวลา หน้าที่พวกเรา มาฝึกมาปฏิบัติ ปฏิบัติคือรักษาใจตัวเองแหละ ถ้าไม่รักษาใจเนี่ย มันจะโมหะความหลงกิเลสมัน พามันโง่พาหลงมันวิ่งไปตามกระแสอารมณ์บ้าที่ล่ะ โลภโกรธหลงอารมณ์ตัณหาที่ล่ะ และฉะนั้นทำให้มีสติมี สมาธิมีปัญญา รอบรู้ในอารมณ์ในสิ่งที่ควรจะรู้ อันนี้คือหน้าที่ของพวกเราหน้าที่ของตัวเอง ที่มาฝึกมาฟังมาฟังมาฝึกมาปฏิบัติ เอาทีนี้ต่อไปให้พวกเราตั้งใจนั่งสมาธิฟังธรรมะภาคปฏิบัติจากเครื่องบันทึกเสียงขององค์หลวงตาต่อที่นี่ พวกเราเข้าใจความหมาย ศัพท์คำพูดขององค์หลวงตาว่าเผลอเลอเผลอเลอเนี่ยเข้าใจตรงนี้มากน้อยขนาดไหน ความหมายศัพท์นี้ก็คือ ปล่อยสติ เครื่องระลึกรู้ว่า ใจของตัวเองนั้นน่ะอยู่กับอารมณ์ของศีลของธรรม หรืออยู่กับอารมณ์ของกิเลสตัณหา ร้อยทั้งร้อยถ้าขาด คุณธรรมคือสติเครื่องระลึกรู้เครื่องระลึกได้เนี่ย อารมณ์ของจิตของใจเนี่ยจะเป็นอารมณ์ของกิเลสตัณหาทั้งนั้น ฉะนั้นเผลอเลอเผลอเลอคือหมายความว่า ปล่อยให้ อารมณ์ของจิตของใจของเราเนี่ยไปตามอารมณ์ ของกิเลสตัณหาโดยไม่รู้ตัว แล้วพวกเราฟังไม่เข้าใจ การรักษาการปฏิบัติ มันจะ มีความหมายอะไรการเวลาแต่ละ วันแต่ละเวลาทีนี้ โดยเฉพาะอีกศัพท์หนึ่งที่ท่านว่า ให้พิจารณาสติปัฏฐานสี่อะไรนั่น สติปัฏฐานสี่นั้นเป็นศัพท์ของหลักธรรมท่านว่าไว้ สติปัฏฐาน ฐานฐานะเป็นที่ตั้งของสติภาษาเรานั่นน่ะคืออะไร กาย เวทนา จิตธรรม สี่อย่าง สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนที่เนี่ย สติปัฏฐานสี่หรืออยู่ในตำราหรืออยู่ในตู้พระไตรปิฎก กายกับรูปร่างของเรานี่แหละ เวทนาก็คือความเจ็บความปวดอยู่ในขณะนี้แหละ เอาพิจารณากาย กายของพวกเราจะเป็นกายผู้ชายกาย ผู้หญิงก็ตาม ที่หนังห่ออยู่นั่นน่ะ อะไรอยู่ในนั้น ก้อนเนื้อก้อนกระดูกกองเลือดกองเนื้อไม่ใช่เลย ทำไมจะให้พิจารณา กับพ้นไปหลง ว่าเป็นของสวยของงาม เป็นของที่น่ารัก นอกจากนั้นล่ะ นอกจากเป็นของสกปรกแล้วที่เป็นทุกข์จะตายอยู่เนี่ยนั่งสมาธิไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมง มันเกิดจากอะไรอะไรเป็นเครื่องแสดงออก ก็กายนี่ไม่ใช่เลย เมื่อเห็นอย่างนี้เนี่ยด้วยสติด้วยปัญญาชอบ ก็ฟังแต่ว่าเห็นมันก็รู้ก็ฟังแต่ว่ารู้เป็นไร ที่หลงว่าสวยว่างามน่ารัก ตรงไหนที่มันน่ารักตรงไหนมัน ไม่มีความเจ็บความปวดเขา ตรงไหนไม่มีแสดงความเจ็บความปวด หรือตรงที่กิเลสตัณหามันชอบดูอะไร ชอบดูตูดเขา ตรงนั้นมันไม่มีความเจ็บความปวดความเน่าความเหม็นเลยตรงนั้น ทำไมมันกิเลสตัณหามันชอบ พาใจดูพาหูพาตาดูฟัง ความจริงเลยที่เรากายเวทนาจิตธรรมให้พิจารณา เห็นตามความเป็นจริงลักษณะนี้ เป็นผู้มี สมาธิปัญญาสติปัญญาสติปัญญามันก็เกิด พอรู้ตามความเป็นจริง อันนี้หน้าที่ของพวกเราให้เข้าใจความหมายการฟัง และการฝึกการปฏิบัติ เอาวันนี้เห็นว่าได้เวลาพอสมควรเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราเอาที่เนี่ย พวกโยมเลิกไปก่อน